จ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกันคือเก่านะจ้า ขึ้นโคกหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้ ก็หมานเห็ดอีหยังแน่ก็ตามลุ้นตามเบิ่งไปนำกันเนาะจ้า ผู้ร่วมเดินทาง
สวัสดีครับ
พ่อบ่าวเขียดพี่น้อง
ลุ้นไปนำกันครับพี่น้องจักสิหมานซ้ำใดมื้อนี้
หมานหยังแน่แล้ว หมานเห็ดระโงก เห็ดหน้าขาว ไปลุ้นไปนำกันจ้าพี่น้องสิเต็มตาบ่ เห็ดก่อเลือดสองดอก โอ้กำลังเกิดเลยพี่น้อง กี่หน่อยๆ ยุงหลายหลาย นี่เป็นเห็ดก่อน้อยเห็ดก่อเลือดพี่น้อง เห็ดก่ออีกแล้วจ้ะ นี่คืออีกนี่ นี่เป็นเห็ดก่อ โอ้พี่น้อง ก่อน้อยออกมาก่อเห็ดระโงกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบานเนาะ
บานก็งาม โอ้ เบ้าก็งามด้วยล่ะ หมานหมานหมานพี่น้องหมานแล้วบาดน่ะ เห็ดก่อกับหมาน
พอว่าเขียดเขาจะขึ้นมาพ้อกันพี่น้อง เพิ่นไปเอาเห็ดก่อ เขาก็เอาอยู่ของดอกน้อย เครื่องเขา เห็ดระโงก สองจุ่ม
โอ้สีสวยสดงามแท้
ละโงกเหลือง
โอ้โห
สามอัน อันผู้สามมาพูดหน่อย
บ่ถือปุ๋ย โอ้งามหลายพี่น้องเนี่ย
เห็ดระโงกก็ออกข้างๆเนาะ
ดอกสองดอกเนาะ
มาเป็นคู่
อันนี้ยืนกับบานนั่น
ดอกขาเหลืองพี่น้อง
ยังสมยงๆเลย
ไม่มีต่อ
โอ้ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
ไม่มีต่อ
นี่อีกดอกนึง
อยู่นี่มันบ่แม่นติ นั่นแม่น
โอ้แม่นอีเดีย <laughs> โอ้ เก็บมันย่างหนี นี่อีกดอกนึงพี่น้อง
ถึงเขาขาไล่กี่หน่อยก็มีเลย
สวย นอนลงอะไรเงี้ยดู ปกไปอย่างพี่น้อง อย่างอื่นยังมาเอา
มันมีตอม หากินน้ำไม่มีเลยล่ะพี่น้อง ไม่มีบวก อยู่นี่ยังมีมา หาเห็ดเผือกหาไปหามาพอใครเนาะ ถึงเขาขาเหลืองพี่น้อง นี่สวยงามเลย
เนาะ
ผุดไม่มีต่อมีพี่น้อง ไปเบิ่งไม่มีดู ต่อมีอย่าง นั่น
<laughs> พี่อีกฟังพี่อีกสองดอก
แม่นโหลดพี่น้อง
นี่บอลมาแน่
จากแล้ว
บ่มีดอกทำเบิดแล้ว
ก็อีกสองไข่พี่น้อง บานเบิดอีกแล้วล่ะพี่น้องเด้อ เห็ดระโงกก็ได้
ใช่เนี่ยพี่น้อง
อีกสองเป็นเทิงๆอีกสามเป็นห้า
โอ้ งาม สะอาดดีดีพี่น้องฝนบ่ตก
มาหมู่บ้านก็สิงามเนาะ
แม่น
หลายทางไป
จักสิไปปองไหนเนี่ยมันหลายหลาย
หลาย
หลายหม่องไป
ว่ามันสิบ่พอกันแล้ว ว่ามันสิได้แต่เห็ดรวม เย้
โอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเก็บซอยได้เด้อ
อุ๊ย
งามหลาย
ก็แต่เห็นสองดอก จุ่มๆ บางคนมีแต่บานพี่น้องเอ้ย เสียใจ
มาเมื่อไหร่ก็สิเป็นไข่อยู่เนาะ
แม่น
บ่เห็น
บ่ได้มานี่เด้
เอาเวลาขึ้นเนาะ อันนี้ขาว อันนี้คู่บานพี่น้อง
ตะไคร้งามอยู่ สิว่าให้ตายพี่น้องเอ้ย ก็เป็นจังซี่
โอ้ย พุ่นน่ะ กินแหย่กันจังซี่เนาะ
บานเบิด เอาเลย เอาบานแล้วก่อนแล้วค่อยไปเอาจุ่ม เหลือไว้ส่ำนั้นสิจุ่ม
จุ่มยังมีอยู่พี่น้อง สองดอก
ดี
บาน
ตรวจรถแล้ว โอเค โอเค
บานก็เอาบานละ
โอ้
โอ้ ดีจัง โอ้ย
มาบ่ทันตูมเด้ มาบ่ทันตูมก็เอาบานนี่ล่ะ
โอ้โห มันหลายดอกอยู่ที่นี่
เนี่ย มันเคลื่อนกันอยู่
ป๊าด มันแหย่กันเลยพี่น้อง เอามันใส่ไปนี่แหละ พูดนะ
ตูมมัน บานเต็มอยู่ ตูมมีสองตูม สามสองพุ่นละ บุญ นี่จูมไข่แน่เนี่ย จูมเงาะ
โอ้ย เอาละพี่น้องบาดนี้ ไข่นี่ มันพอจังสิ
ปาด
มันฮากมันหลายหัวมันบ่ขึ้น
นั่น มาแล้ว
โอ้ รู้จังซั่นล่ะ
ต้องปาดจังซี่เลยแม่น จังซี่ จะงัดบ่ได้ เพียพี่น้อง ค่ะ อันนี้ แล้วก็อยู่พี้อีกเจ้านี่ สองอันนี้นี่ ยังงัดเล็กอยู่
โอ้ ปวกกัด เกิดอยู่หกหกพี่น้องเลย
แล้วมาคงสี่ละ แดงขาขน มันดอกนึงพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ บังเด้อ บังเด้อพี่น้องเอ้ย บัง นี่ เดี๋ยวนี้คือขึ้นกินท้องเชียว <laughs> ว่าอายหมู่วะ
อายหมู่ตัวลงงมหนาเลย ผึ้งแดงพี่น้อง
เดี๋ยวเอาที่บ้านสิ สามดอก
โอ้
โอ้ย ขึ้นคู่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> คู่แฝด อีกดอกนึง โอ้ย ยังกัดใกล้สิล้มอยู่
แสบหลายพี่
ยังกัดขาเพิ่น
แดงพี่น้อง แดดแดด
แดดส่อง โอ้ย ขา ขากุ่น
โอ้
ใครเนี่ย
พี่น้อง
โอ้โอ้นี่ขาดีเนี่ยแน่นตึ๊บเลย
แน่น
ปอเดี๋ยวพี่น้อง
เดี๋ยวมาเห็นดอก
แปวแววแวว
โอ้เป็นเสื้อสันตัว
บ่ฮอดบ้านเจ้า
ทำลายหลักฐานพี่น้อง เป็นเหยียบ
ทำลายหลักฐานก่อน เหยียบพี่น้องบ่เห็น โอ้ นี่พอแล้วบาเนี่ย
ตุ๊กตา
ว่าจะเขาเหยียบบ่แม่นเจ้าของก็เหยียบคือกัน
ดอกหน่อยเอารถขา สวยงาม งัดขึ้นมาเลย
โอ้ยหักเพิ่นพี่น้องบ่
เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วจ้ะมื้อนี้ สวดตาใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง ได้ใส่ถุงพุ่นจ้ะเนี่ย นี่เป็นเห็ดทานเนาะจ้ะนะ
ถุงอีก 3 ถุงยางพี่น้อง
นั่นก็เห็ดทานนี่เห็ดละโงกตุ่มจ้ะนะ ตุ่มๆไข่ๆ มันนี่หลีเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้เป็นเห็ดรวมเนาะเห็ดรวมก็สิหลายเนี่ย
เป็นเห็ดผึ้งเห็ดระโงกนาเลนาขาว
เห็ดกอ
ครบ ครบเลย
จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเราจะได้พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณ FC ทั้งเก่าทั้งใหม่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกความห่วงใยที่มีให้เด้อจ้า พ้อกันอีกนะจ้ะพี่น้องมื้ออื่นเฮาสิมันอันใดแน่ เพื่อเฮ็ดกระปุกลูกเพิ่นโชว์ดูเลย
โอ้เหี้ยพี่น้อง
คัก เพิ่มมาใหม่กับกระปุกลูกนี่แหละจ้ะเห็ดผึ้ง สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนลากลับบ้านก่อนค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ FC เพิ่นมาจากไสก่อนจ้ะ
มาจากหมวกเหล็กจ้ะ
มาจากหมวกเหล็ก
โอเค
FC
มาจากหมวกเหล็กตา
กลับบ้านครับเลย
ค่ะ
มหาเห็ด
ตามมาเฮ็ด จ้ะมาตั้งไกลเลยจ้ะ
มาแต่ไกลมาแต่ไกลอยู่ตามหา
จ้ะ ตามหา FC จ้ะ FC เพิ่นมาตามหมวกเหล็กเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเท่าจักบาทเนี่ย
อยากได้ เอาเป็นถุง ถุงตุ่มวะ โอ้เพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อย มันเลิกขายแล้ว
อันนี้มันล้าง
<laughs>
มันล้างง่ายเพิ่นล้างใหม่
อันนี้ก็ร้อย อันของแม่ได้บัดนี้น่ะ ของแม่ไม่
อยู่พี่เหรอจ้ะยังมาเอาออกเบิดอยู่
บ่ขายบ่
ขายค่ะ
ขายครับ
อยากอุดหนุน FC ก็อยากอุดหนุนเนาะ
ค่ะ
250
ขายคือกันเหรอจ้า
เอาต้องมาก็ได้จ้ะเอา
ขายขาย